รายการเรื่องจริงผ่านจอปฏิบัติตามมาตรการการถ่ายทำรายการโทรทัศน์ตามที่หน่วยงานรัฐกำหนดก่อนการถ่ายทำรายการพิธีกรผู้ร่วมรายการและทีมงานทุกคนได้ปฏิบัติตามมาตรการก่อนการถ่ายทำรายการครบถ้วน ช่อง เจ็ด เอช ดี บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน บริษัทสารดีจำกัด เสนอ เรื่องจริงผ่านจอ เดือดเหมือนเดิม สงกรานต์ยุคโควิด
ลูกกระสุนลอยมา ขาซ้ายค่ะ กระดูกแตก
โรคประหลาด เหงื่อเป็นเลือด ปกป้องลูกศิษย์ จิตวิญญาณเรือจ้าง
วิ่งวิ่งสองคนคือโฟกัสแค่เด็กคือเด็กก็ไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็มีเหตุทะเลาะวิวาทกันอยู่ที่ ซึ่งเป็นวันสงกรานต์วันที่สอง
เปิดเรื่องจริงเรื่องแรกในคืนนี้กับควันหลงสงกรานต์ที่เพิ่งผ่านมาด้วยเหตุการณ์ปะทะเดือดของวัยรุ่นเลือดร้อนที่มักจะมีให้เห็นเป็นประจำในประเพณีสงกรานต์ครับ ก่อนจะไปชมเหตุการณ์ปะทะเดือดเรามาชมบรรยากาศการเล่นน้ำสงกรานต์ของปีนี้กันก่อนนะครับ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้ไม่ใช่ภาพเก่าแต่อย่างใดแต่นี่คือภาพบรรยากาศการเล่นน้ำในวันสงกรานต์ยุคโควิดที่ถนนข้าวสารเมื่อวันสงกรานต์ที่ผ่านมานี้นี่เองครับ เทศกาลวันสงกรานต์ในปีนี้ได้รับการผ่อนปรนอนุญาตให้จัดงานวันสงกรานต์ได้ หลังต้องงดจัดงานในช่วงโรคโควิด สิบเก้า ระบาดในปีก่อนๆที่ผ่านมา แต่ต้องอยู่ในการควบคุมตามมาตรการของศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างเคร่งครัด เช่น ห้ามสาดน้ำ ห้ามปะแป้ง ห้ามจัดปาร์ตี้โฟม เป็นต้นครับ สำหรับประเพณีสงกรานต์ในปีนี้ในหลายๆพื้นที่ทั่วประเทศไทยก็ได้ร่วมกันจัดงานวันสงกรานต์ตามประเพณีของแต่ละจังหวัด อย่างที่จังหวัดเชียงใหม่ได้จัดงานไหว้สาพระยามังลายครบรอบ เจ็ดร้อยยี่สิบหก ปีเมืองเชียงใหม่ โดยมีการแห่สรงน้ำพระพุทธรูปวัดสำคัญต่างๆไปรอบเมืองทีเดียว มาต่อกันที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ มีการจัดแห่หลวงพ่อโตทางน้ำที่วัดป่าเลไลวรวิหาร นำมาประดิษฐานที่หน้าวิหารให้ประชาชนได้ร่วมกันรดน้ำขอพร หลังจากนั้นก็มีการแห่ผ้ารอบวิหารสามรอบ ก่อนจะทำพิธีอัญเชิญขึ้นห่มหลวงพ่อโต ซึ่งเป็นพระคู่เมืองสุพรรณบุรี ที่จังหวัดชลบุรีก็มีหลายพื้นที่ที่จัดงานประเพณีรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ เพื่อสืบสานประเพณีและขอพรกับผู้เฒ่าผู้แก่ เช่นเดียวกันกับชาวเกาะสีชังได้จัดงานอุ้มสาวลงน้ำที่เกาะขามใหญ่ เพื่อสืบทอดประเพณีอันเก่าแก่ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งสีสันในช่วงประเพณีสงกรานต์ที่ผ่านมานี้ ประเพณีดีงามวันสงกรานต์ที่มาพร้อมกับพฤติกรรมเดิมๆของวัยรุ่นเลือดร้อน เป็นของคู่กันที่เกิดขึ้นในทุกๆปี เช่นเดียวกับเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นที่อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา เมื่อกลุ่มวัยรุ่นนับร้อยรวมตัวกันสังสรรค์ในวันสงกรานต์แล้วก็เกิดการเขม่นกันขึ้นจนเกิดตะลุมบอนกันอย่างที่เห็น
จริงๆแล้วเนี่ยในวันเกิดเหตุนะครับพนักงานสอบสวนเองไม่ได้รับแจ้งเหตุว่ามีเหตุ เ, เกิดขึ้นนะครับแต่ว่าเราก็เห็นจากคลิปนะครับ ในในวันเกิดเหตุหลังจากที่เห็นจากคลิปแล้วเราก็มา ทำการตรวจสอบ บุคคลที่เกี่ยวข้องในคลิปนะครับว่าใครก่อเหตุทะเลาะวิวาทกันบ้างนะครับจากนั้นก็ ดำเนินคดีตามกฎหมายทั้งหมดนะครับก็แจ้งข้อกล่าวหาไปตามข้อกล่าวหาที่ปรากฏในในคลิปนะครับก็จำนวนสิบข้อหานะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับข้อหาทะเลาะวิวาทนะครับข้อหาฝ่าฝืนพระราชบัญญัติฉุกเฉินนะครับใครที่พกพาอาวุธมีดมาก็อาจจะถูก แจ้งข้อหาพกพาอาวุธมีดนะครับหรือ ที่ขว้างปาสิ่งของไปโดน รถคนอื่นที่จอดอยู่ข้างทางหรือจอด บริเวณที่เกิดเหตุนี้ก็อาจจะโดนข้อหาทำให้เสียทรัพย์หรือรวมถึงข้อหาการทิ้งปฏิกูลสิ่งของตกหล่นอยู่บนถนนเนี่ยก็ก็ก็แจ้งให้ทราบด้วยครับ
อืมเราเรามีความรู้สึกไงเมื่อเมื่อแบบต่างถิ่นมาเล่นกันแล้วมาทะเลาะวิวาทในพื้นที่เราอย่างเงี้ย
มันก็เสียพื้นที่เราดิ
อืม
<laughs> ใช่ทำให้บ้านเรามันไม่ดูไม่ดีนะ
เออเราว่ามันไม่ดี อืมเห็น
เพราะว่าทุกคนก็อยากเที่ยวใช่ไหมครับสงกรานต์ก็อยากฉลองกันนะเนาะ
อืม
แล้วทีเนี้ยพอมาทำอย่างเงี้ยก็ทำให้พื้นที่เราเสียอำเภอปักธงชัย
อ่า อ่า
มันเป็นหน้าตาของเราด้วยบริเวณเนี้ย
ทางอำเภอปักธงชัยนะครับโดยศูนย์อำนวยความสะดวกในด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเรื่องความปลอดภัยบนท้องถนนนะครับก็ได้ทำการวางมาตรการในการคุมเข้มในเรื่องของการเล่นสงกรานต์อยู่แล้วโดยเฉพาะในที่สาธารณะก็ดีหรือตามเลียบคลองส่งน้ำในบริเวณเกิดเหตุก็ดีนะครับก็มีมาตรการในการห้ามเล่นอยู่แล้วแต่ว่า ในวันเกิดเหตุนั้น ก็เป็นช่วงน่าจะเป็นช่วงจังหวะ คนพื้นที่เนี่ย ทราบว่านั่งนั่งดื่มนั่งนั่งนั่งทานกันอยู่แล้วบริเวณเกิดเหตุแล้วก็อยู่ๆก็มีจากต่างพื้นที่มาแล้วก็หมั่นไส้กันก็เลย เอ่อเกิดเหตุขึ้นครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดนครราชสีมาเช่นกันครับแต่เป็นพื้นที่อำเภอสีคิ้ว ดูเหมือนว่าจะรุนแรงกว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำเมื่อวัยรุ่นรายหนึ่งใช้อาวุธปืนในการก่อเหตุและมีเสียงปืนดังขึ้นถึงสองครั้ง
เหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเมื่อน้ำไม่มีเนี่ยปรากฏว่าทาง กลุ่มแกนนำต่างๆก็ยังเรียกกันมา รวมตัวกันแล้วก็เมื่อไม่มีน้ำก็มาสังสรรค์เฮฮากัน
ครับ
เมื่อมีผู้แจ้งข่าวเรามาเนี่ยทางตำรวจสภ.สีคิ้วก็ประสานทางสภ.สูงเนินนะครับประสานทางปลัดอำเภอสีคิ้วนะครับจัดกำลังเข้าไปปิดหัวท้ายนะครับเพื่อแกะนะครับให้วัยรุ่นให้กลุ่มประชาชนเนี่ย
ครับ
ออกกลับบ้านนะครับแต่ว่าในระหว่างที่เราดำเนินการนั้นเนี่ยก็เกิดเหตุขึ้นก่อน
ในการก่อเหตุทะเลาะวิวาทกันในครั้งนี้ ปรากฏว่ากลุ่มคนที่ไปเที่ยวบริเวณสถานที่เกิดเหตุ มีคนได้รับบาดเจ็บจากการถูกลูกหลงจากกระสุนปืนหนึ่งรายครับ
ก็เอาพวกหนูไป โรงพยาบาล
ด้ามมันแถบโดนขาน้อง ใช่ครับ ไม่โดนรถ
ได้มีปากเสียงอะไรกับคนคนที่ถือปืนไหม
ไม่ไม่เพราะว่าเขาอยู่ไกล
ไกลมากเลย
ใช่เขาอยู่ไกลเขาอยู่ฝั่งทางนู้นพวกหนูนั่งอยู่ฝั่งคนละฝั่งไม่ได้มีเรื่องกันค่ะเขามีเรื่องแค่ของพวกเขา
อ่า
แล้วปืนแค่ปืนลั่นมาลูกกระสุนลอยมา
อืม
ผู้บาดเจ็บนี่โดนลูกหลงนี่ตรงไหนบ้างครับ
ตรง
บริเวณไหนครับ
ตรงขาตรงขาขาซ้ายค่ะอาการตอนนี้กระดูกแตกกระดูกแตกกำลังเข้าห้องผ่าตัดอยู่รอรอหมอมาอีกหมอกระดูกมาอีกรอบค่ะพี่มาท่องเที่ยวเนี่ยมันไม่น่าพกปืนมาค่ะพี่แล้วแบบว่ามันเป็นเทศกาลด้วยอะพี่
อ๋อ ที่เราเห็น อืม
ชุดสืบสวนก็ลงพื้นที่นะครับไปตรวจสอบว่าผู้กระทำผิดเป็นใครต่างๆก็ภายหลังก็ทางบิดาของผู้กระทำผิดเนี่ยก็ติดต่อมาทางร้อยเวรแล้วก็พาผู้ต้องหาพร้อมกับอาวุธปืนแล้วก็กระสุนปืนทั้งหมดนำมามอบให้พนักงานสอบสวนแล้วก็รับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็
ครับ
ให้การรับสารภาพตลอดทุกข้อกล่าวหาครับ
ครับผม
ก็เขาก็บอกว่าเจตนาคือไม่มีเพียงแต่ว่ากลัวว่ากลุ่มวัยรุ่นที่เข้าไปแยกเนี่ยจะทำร้ายเขาก็เลยถือปืนซึ่งก็เป็นการผิดกฎหมายอยู่แล้ว
ครับ
แล้วบังเอิญปืนลั่นโดนน้องผู้หญิงซึ่งรู้จักกับทางผู้ต้องหา
ครับ
ก็ให้ไปพูดคุยขอโทษขอโพยเยียวยากันไปส่วนทางคดีเนี่ยเราก็จะดำเนินการ ถึงที่สุดนะครับ
โรคประหลาด เหงื่อเป็นเลือด